รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเข้ารับพระราชทานชุดหนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวัง พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือจัดสิทธิประโยชน์เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาและติดตามการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุขโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ในพระราชูปถัมภ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมสปท.ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการครั้งที่ 3 ประจำปี 2567ว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.รับมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับความเสียหาย ว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.จับมือคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังส่งเสริมแนวคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูงสปท.ประชุมกำหนดแนวทางการบริหารอัตรากำลังจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกที่ปฏิบัติงานในสำนักงานสังกัดสปท.ส่วนกลางสปท.เดินหน้าเรียนดีมีความสุขประชุมผู้บริหารระดับสูงของสปท.ครั้งที่ 40 ประจำปี 2567 ดร.พัฒนา พัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกปท.ร่วมพิธีทำบุญและปลูกต้นไม้มงคลประจำโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการกปท.ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพร ว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.มอบหมายให้นายเสริมฤทธิ์ไหวฤทธนกุลผู้อำนวยการสำนักอำนวยการเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านอาหารและโภชนาการประจำปี 2567 ภายใต้โครงการอายิโนโมโตะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติสปท.ปลื้มนักเรียนไทยคว้า 26 รางวัลคณิตวิทย์โอลิมปิกประเทศจีน รายการพฤหัสเช้าข่าวสปท.ครั้งที่ 41 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม 2567 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสปท.ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อค่ายโอเบกยุทธแคมป์สร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นคนดีมีคุณภาพสพม.พิษณุโลกอุตรดิตถ์ ชวนคิดชวนคุยดร.กฤษพันธ์บุญงามสมผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและณภัทรอินทรุณในหัวข้อผลการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสปท.ประจำปีงบประมาณ 2567 ข่าวติดเทรนด์หัวข้อ ห้องเรียนข้ามขอบระบบการศึกษายืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิตเด็ก ลดความเหลื่อมล้ำ การศึกษานำพาสู่ความสำเร็จโดยณภัทร อินทรุณและ AI Reporter UPDATE ข่าวรอบสัปดาห์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมคณะรัฐมนตรีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.เข้าเฝ้าตามหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดสัมมนาวิชาการ Thailand Education Forum ครั้งที่ 2 10 โจทย์ใหญ่ก้าวต่อไปการศึกษาไทยไร้รอยต่อ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกปท.เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ด้วยสปท.เร่งจัดสรรเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถบัสทัศนศึกษาพร้อมเตรียมสร้างสนามฟุตบอลเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกปท.ชื่นชมค่ายศูนย์โอลิมปิกวิชาการสอวน.ค่ายหนึ่งคอมพิวเตอร์ชีววิทยาเข้มวิชาการเสริมทักษะการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตถธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านอาหารและโภชนาการประจำปี 2567 ภายใต้โครงการอายิโนโมโตะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติ